สวัสดีครับผมภูมิ-เกียรติภูมิครับ
ปิ่น-ชรินพรค่ะ
ครับวันนี้เราสองคนก็มางานเป็นงานวันเด็ก
อืม
ซึ่งเราก็ยังเด็กกันอยู่
ใช่นี่ไงวันนี้เราแต่งตัวสีสันสดใสแววๆให้เข้ากับน้องๆทุกคน
ธีมก็คือ colorful เดี๋ยวภูมิไปเดินกับน้องๆก็คือกลมกลืนเลย
ส่วนหนูแต่งตัวมาเป็นเด็กน้อยวันนี้หนู3 ขวบ ของหนู อันนี้คือหนูไม่มาแจกรางวัลด้วยนะหนูจะมาเป็นคนรับรางวัลแทน
หนูจะมาเล่น อ่าเดี๋ยวพี่จะแจกแต่พี่จะไม่ให้หนูพี่จะให้คนอื่น
ทำไมวันนี้เราดูไม่รักกันล่ะ
ครับก็มีอะไรอีกเลย
บนเวทีจะทำอะไรกันบ้าง
อ๋อวันนี้ก็มีกิจกรรมแหละเดี๋ยวมาเล่นเกมกับ่น้องๆมีแจกของแจกปฏิทินก็จริงๆของมีเยอะด้วยแล้วก็มา entertain
ใช อืม แล้วเขามีหลายซุ้มด้วยนี่มีหลายซุ้มด้วย
โอ้เราเหมาเลยเมื่อกี้ภูมิขับเข้ามาก็คือแบบตกใจ คือแบบซุ้มเยอะมากเด็กๆก็คือเยอะมากด้วยก็คือเอาจริงๆปกติภูมิอะไม่ค่อยได้ไปงานวันเด็ก
เออ
ปีนี้ก็เลยรู้สึกว่าเอออยากไปเล่นบ้างจัง
ส่วนหนูไปทุกปีค่ะมีแค่โตๆมาแล้วก็ไม่ค่อยได้ไปแล้วแต่วันนี้แหละหนูจะกลับมาในรอบ10 ปีอะ
โอ้โห
ไหมเพราะตอนนี้20ย้อนกลับไปก็10 ขวบในรอบ10 ปีใช่ไหมคะแม่ ใช่ค่ะในรอบ10 ปี
ของพี่ส่วนของภูมิส่วนใหญ่แบบปกติ วันเด็กปุ๊บเราก็จะรู้สึกได้หยุดเราก็จะแบบตื่นมาเพื่อเล่นเกมเราก็จะไม่ออกบ้านไปไหนอันนี้ส่วนใหญ่ได้ออกบ้านตอนมีงานเนี่ยฮะ
ของหนูจะเป็นเด็กแบบว่าถ้าทุกวันเด็กจะต้องออกมาอย่างเงี้ยเหมือนวันนี้ที่เรามาแจกของมาเล่นกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะเป็นคนที่แบบคอยต่อคิวเล่นกิจกรรมแล้วก็รับของรางวัล
อืม อ่าก็สรุปวันนี้รับรองสนุกแน่นอนครับผมกิจกรรมเยอะแล้วก็มีการแจกของแบบเต็มที่แน่นอนส่วนผลงานก็ฝากผลงานของพวกเราสองคนหลังจากนี้รับรองว่าปีนี้เดี๋ยวจะมีละครแบบมันๆสนุกๆมาให้ทุกคนได้ชมกันครับ
ใช่
ไม่แล้วคิดอะไรกับคิดยังไงกับวันเด็กบ้างเหรอ
คิดดีคิดเด
เออ
เป็นไง
เออ
เป็นไงเข้าทันทียุบยับยุบยับเลย
เออคิดดีคิดเดย์เออเก่ง เก่ง
เก่งอะไรเขาเขียนอยู่เนี่ย
เอาเหรอ
ครับผมคิดยังไงกับจริงๆอะภูมิชอบเพราะว่าเวลาแถวบ้านก็จะมีสอนอมีแบบแถวแถวบ้านอะหลายที่ที่เขาจะจัดแจกของจัดกิจกรรมให้กับเด็กๆซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นวันหนึ่งที่เด็กๆทุกคนก็จะออกไปแบบไปข้างนอกกันไปเจอเพื่อนๆในวัยเดียวกันพ่อแม่ผู้ปกครองก็แบบมีกิจกรรมกับลูกๆครับ
อืม
แล้วปีไหนยังอยากเป็นเด็กหรือไม่อยากเป็นผู้ใหญ่
นี่ไงวันนี้หนูก็คือมาทั้งเป็นคนให้ด้วยแล้วก็เป็นคนรับด้วยนะคะวันนี้ <laughs> อันนี้หนูพูดจริงๆแต่หนูถ้าเล่นหนูเล่นเกมได้เนี่ยหนูจะเป็นขอหนึ่งรางวัลค่ะ ถ้าหนูเล่นได้
เขาจะให้หรือเปล่า
เขาต้องให้นะคะ
อ๋อโอเค
ต้องให้หนูด้วยค่ะ
คือยังอยากเป็นเด็กอยู่ใช่ไหม
หนูยังเป็นเด็กอยู่ค่ะไม่ใช่อยากเป็นเด็กหนูยังเป็นเด็กอยู่ค่ะหนูบอกแล้วหนู3
ไอ
ขวบ
อันนี้นี่เป็นแบบแผ่นแปะสิวหรือว่าอะไรอ๋อไม่ใช่
จะพูดทำไม
เอาเหรอ อ่ะใช่เหรอแฟชั่นสิ
แฟชั่น
เราก็บอกไปเดี๋ยวแฟชั่น
แฟชั่นแฟชั่น
อ๋อโอเคโอเคพี่ขอโทษพี่ไม่รู้
แฟชั่น
แล้วฝากติดตาม ผลงานหรือคนติดตามเธอตามเธอสองคนได้ตามช่องทางไหนบ้าง
อ่า ก็ฝากติดตามพวกเราสองคนแล้วกันเนาะเดี๋ยวก็จะมีละครมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันแหละแล้วก็ฝากติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียของพวกเราด้วยก็จะมีกิจกรรมแหละของภูมิก็จะเน้นไปทางกินเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเป็นไลฟ์สไตล์ของปิ่นเป็นไงบ้าง
ของปิ่นช่วงนี้เป็นแนวแบบว่า influ ค่ะเป็นแนวรีวิวสายรีวิวอะไรแบบนี้ในช่อง
อ๋อ อ่า
TikTok นะคะ ติดตามกันได้ค่ะ PPINNPY ค่ะ
อ่าภูมิ underscore เกียรติภูมิครับแอบมีฝากช่องพี่ก็ต้องฝากนิดนึง
เอ้ย
กำลังจะย้ำให้บอก address ของตัวเองช่องทาง
ครับ
channel อีกที ติดตามภูมิได้ที่
ทุกช่องทางภูมิเลย IG Facebook TikTok ภูมิ underscore เกียรติภูมิครับผมก็มี Facebook ไว้อันหนึ่งเป็นเกียรติภูมิบรรลือชัยฤทธิ์ครับเป็นภาษาอังกฤษ
ของหนู TikTok PPINNPY ค่ะ ส่วน IG _PPPINCHRP ค่ะ
ชื่อจำยากอ่ะไม่ค้นหาแล้ว
เพราะว่าคนชอบใช้ชื่อไงคนเอาชื่อไปใช้เยอะอะไรอย่างงี้
อ๋อ
อันนี้คือที่หนูพูดคือช่องจริงของหนูนะคะ
มีช่องปลอมด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
มีช่องปลอม
แล้วฝากเตือนเลยถ้ามีช่องปลอม
เออฝากด้วย บอกอย่าดูช่องปลอม
ก็อาจจะมีช่องปลอมของภูมิปิ่นหรือใครก็ตามแต่ติดตามกันให้ถูกอันนะครับผมก็ของเราก็น่าจะดูกันออกแหละว่าถ่ายกันเองอะไรกันเองเนี่ยไม่ใช่ดูดคลิปก็ตามช่องทางที่บอกไปเลยครับ ส่วนช่องปลอมของปิ่นพี่เองนี่แหละ
อ้าว ทำไมทำแบบนี้อ่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ